เอาละครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Boss Garage Original วันนี้เราอยู่กับ Levi's นะครับ Levi's วันนี้ผมซื้อเจ้านี่มา ว้าว นะครับเป็น กางเกงชั้นในนะครับ ก็ ปกติแล้วไม่มีใครเขามาถ่ายนะครับ แต่ผมอยากให้ได้รู้ว่า เนี่ย Levi's เขาก็มี กางเกงชั้นในนะ คือใครสนใจก็ลองซื้อมาใส่กันได้นะ นี่ก็ซื้อมาใหม่นะ ถ้าเป็นตัวเปล่าๆนะครับ ตัวเดียวอ่ะ มันจะ 490 บาทนะ ถ้าเราซื้อคู่มันจะเหลือ 790นี่ก็แนะนำให้ซื้อคู่ครับ มันเหมือนกับเราได้ส่วนลดไปในตัว นะ ถ้านั่นก็ตัวละ 490 2 ตัวมันก็980 บาท พอซื้อ 2 ตัวคือเหมือนได้ส่วนลดไปในตัวเลย นะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบกางเกงในเว้าขานะครับ ของผมจะเป็นไซส์ S นะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราใส่ไซส์อะไร นี่เขาทำมาดีนะครับ ก่อนอื่นเลยก็แกะออกมา เจ้าซองนี้คงไม่ใช้แล้ว ตัว กางเกงในนี่ผลิต กัมพูชานะ ดูดิ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ผลิต เขมรได้ไงเนี่ย ไม่มาผลิตไทยวะ นี่ที่กล่องเขาจะบอกเลยว่า ถ้า L 30ใส่ไซส์ S ถ้า L 33ใส่ไซส์ M ถ้า L 36ใส่ไซส์ L ถ้า L 39ใส่ XL นะ นี่ที่กล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะจะบอกว่าไซส์ S นะครับ จะมีสีบอกตรงนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ปึ๊บ นี่เราจะแพ็คมาแบบนี้ นะ มาดูข้างใน อันนี้จะเป็นสีออก น้ำตาล เอ้ย ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไร เทาดำ สีออกเทาเทาดำดำ นะ ไม่ใช่สีดำนะครับ เป็นสีเทาดำ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีกรมนะ ปึ๊บ นี่ให้ดู เรา ถึง feel ที่เราจะต้องมาดูกางเกงในกันแล้วใช่ไหม <laughs> ปึ๊บ ราคาก็ไล่ๆกับพวก Calvin Klein อยู่นะ ก็ประมาณนี้นะหน้าตา ก็เว้าช่วงขานะ คงไม่ได้ใส่โชว์นะครับ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> จะเป็นแบบนี้ นะ ตัวขอบนะครับ นี่ ค่อนข้างนิ่มนะครับ ตัวขอบ ไม่รู้จะคันหรือเปล่านะครับ ไอ้กางเกงขอบแบบนี้บางทีมันก็คันนะครับ แต่ของคาสันก็ดีนะ ของคาสันผมก็เคยใช้นะครับ เขาจะระบุเลยว่า Levi's ไซส์ S นะครับ อยู่ข้างหลังนะ ถ้าใครซื้อมาก็จะเป็น Levi's ตรงนี้ แล้วก็มีไซส์อยู่ ตรงนี้เป็นป้ายนะครับ โอ้ยอาจจะต้องตัดไปเนี่ยไปอยู่อะไรตรงตูดวะ <laughs> มาทำอะไรอยู่ตรงตูดวะเนี่ย คันตูดพอดีมึง ดูดิ หรือเขาทำมาให้ล้อออก ใช่ไหมเออ นี่เขาทำมาให้ล้อออกนะ ดูดิ มีด้ายให้ขีบออกนะครับ ก็คือเป็นไปได้ก็ขีบทิ้งไปเลยครับกางเกงในไม่มีใครมาดูป้ายแท็กหรอก <laughs> โอ้โห แล้วมึงเล่นใส่มาครบเลยนะ ดูดิ นะ ก็อย่างที่เขาเขียนหน้าซองครับ Made in Cambodia นะโบกาตอ <laughs> พวกเขมรมึงใส่รีวายปะวะ นี่ รหัสนะครับจะเป็น เขาจะบอกเลยว่าสัปดาห์ที่ 3 ปี 22 นะครับ ผลิต แล้วก็ 5318 5318 นี่มันคือหอกอะไรวะ ปกติถ้าเลขนี้มันจะเป็นเม็ดกระดุมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูงานตัดเย็บก่อนนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเก็บขอบมา เดินมาค่อนข้างสวยนะสองฝั่งเลย แนวแนวกางเกงว่ายน้ำเหมือนกันนะ ขอบดูดิ โอ้เก็บมาดี แต่มันก็ตัว 490 นะ ถ้าซื้อแยกอะแพงอยู่นะ ตัวนี้ก็จะเก็บตรงนี้ด้านนอกสวยเลยนะนะด้านนอกก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับ ทรงข้างหลังก็ปกติดีนะครับ ถ้าใครใช้งานก็ต้องตัดออกเลยอันนี้นะครับ เกะกะมากเกะกะ มันไม่นิ่มนะ มันก็นิ่มแหละ แต่ว่าเนื้อผ้ามันต้องนิ่มกว่าอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีประโยชน์ที่จะเก็บไว้หรอกอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ ข้างในว่าตัดเย็บแบบไหน ด้านในนะครับ เปิดแฟลชซะหน่อย ด้านในก็เย็บค่อนข้างดีนะเอออันนี้คือด้านในนะครับ ตะเข็บต่างๆนะด้านข้าง ก็เดินมาครบถ้วนนะครับ ดูแข็งแรงดีนะ ถ้าใส่ปุ๊บก็จะเห็นขอบรีวายออกมาข้างนอกเห็นไหมเออ มันก็ดูดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะเออแต่จริงๆป้ายตัวนี้น่าจะทำด้านนอกนะ ไม่ต้องใส่มาด้านในก็ได้นะแต่คือเท่าที่ดูก็ทำมาให้ตัดแหละครับนะก็ขอลาไปกับนะครับกางเกงชั้นในของรีวายนะครับพวกสีนี้ก็สวยนะ มันมีสีดำด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีสีดำมีสีอะไรด้วย แต่นี้ก็ไม่เป็นไรครับ ซื้อแพ็คคู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย